สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำหมูตุ๋นยาจีนกันนะคะ มาดูวิธีการทำค่ะ นะคะ ที่เห็นในกระทะนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ คุณผู้ชม เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะทำปรุงรสก่อนนะคะ อันนี้ขณะที่รอน้ำตาลนะคะ ก็ดูหมูไปด้วยนะคะ วันนี้เราเลือกขั้วตับหมูมาทำนะคะ ขั้วตับหมูเป็นยังไง ดูนะคะ ขั้วตับหมูดู จะมีพังผืดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อแดงนะคะ เวลาเราหั่นนะคะ เราก็จะหั่นติดพังผืดด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นๆอย่างนี้ค่ะ เวลากินนะคะ เปื่อยแล้วก็จะกินก๊อบๆหน่อยค่ะ อร่อยค่ะ นะคะ น้ำตาลของเราเริ่มละลายแล้วนะคะ เคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวน้ำตาล ให้หอมก่อนนะคะ เราก็จะใส่นะคะซีอิ๊วดำค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ไฟแรงไปก็หรี่หน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เคี่ยวนะคะ นี่เคี่ยวปรุงรสนะคะ เคี่ยวปรุงรสก่อนค่ะ วันนี้เราใช้หมูนี่นะคะ 500 กรัมนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนเราจะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ เดี๋ยวเราให้น้ำตาลเขาเดือดนิดนึงค่ะ เคี่ยวให้หอมก่อนนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลให้หอมก่อน ค่ะ ทิ้งสักแป๊บหนึ่งใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เกลือ 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อนชานะคะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ เกลือนี้เราใช้ดอกเกลือนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ปรุงรสไปก่อนค่ะ เคี่ยวน้ำตาลนี้ให้หอมนะคะ แล้วถึงจะเอาหมูใส่นะคะ เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งก่อน เดือดแล้วนะคะ ลองเคี่ยวหน่อย ดำดียัง ซีอิ๊วดำแต่งสีนะคะ หอมไหมยังคะคุณผู้ชม หอมไปกับเราด้วยนะคะ หอมไปกับเราด้วย ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาขั้วหมูนี้นะที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเคล้าก่อนนะคะ เดี๋ยวชิ้นนี้เดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มทั้งชิ้นอย่างนี้เลยนะคะ 500 กรัมก็เยอะแล้วค่ะ กินได้สัก5คนค่ะ สัก5ท่านนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้เขาเดือดไปแป๊บหนึ่งให้หมูแซ่บๆหน่อยนะคะ ตอนนี้มาดูเครื่องยาจีนค่ะ เราก็จะมีถุงนะคะ ใส่ อันนี้เป็นใบกระวานนะคะ 5 ใบนะคะ ใบกระวาน 5 ใบ ข่านะคะ คุณผู้ชม ข่านะคะ ข่า 5 ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปในถุงนะคะ ลูกกระวานค่ะ 2 กลีบค่ะ นะคะ แล้วก็พริกไทย 1 ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะผูกนะคะ เพื่อไม่ให้ใบเนี้ยเขาลอยนะคะ ใส่ถุงแล้วมันจะเรียบร้อยค่ะ ไม่มีผงนะคะ หมูข้างๆดีแล้วยัง ดีแล้วนะคะ หมู ชิ้นนี้เราจะต้มทั้งชิ้นเลยนะคะ ชิ้นนี้ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเติมนะคะ น้ำต้องเป็นน้ำสุกนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำให้ท่วมหมูค่ะ นะคะ ค่อยๆเติมนะคะ น้ำนี่เราสามารถเติมไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะหมูนี่เราต้องเคี่ยวนะคะ เคี่ยวประมาณสักเอา 30 นาทีก่อนแล้วกันนะคะ เคี่ยวไปให้เปื่อยเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้มาดูอันนี้ค่ะ เราใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาด้ายมาผูกค่ะ ผูกให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้เขาหลุด เพื่อไม่ให้ยาจีนออกมาเกะกะข้างนอกนะคะ แล้วก็ผูกค่ะ ไอ้ท่อนนี้มันท่อนยาวค่ะ เราไม่ใส่ เดี๋ยวเราจะใส่ข้างนอกค่ะ นะคะ ผูกให้แน่นนะคะ ใช้ทิ้งครั้งเดียวนะคะ ถุงอ่ะ ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งไปได้ค่ะ ครั้งต่อไปก็เย็บใหม่นะคะ เย็บเองนะคะ อยากรู้ว่าเย็บยังไงก็ไปดูช่องเย็บด้วยมือค่ะ นะคะ ช่องเย็บด้วยมือของครูนิชานันท์นะคะ มีการเย็บพวกถุงเนี้ย มีถุงแป้ง ถุงกาแฟ ถุงใส่ยาจีนอะไรนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ง่ายๆค่ะ ทำใช้เองค่ะ เย็บด้วยมือนะคะ จากนั้นนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมอีกสักนิดนะคะ ให้ท่วมหมูนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำอีกสักนิดนะคะ ให้ท่วมหมูค่ะ เดี๋ยวจะปิดฝาหน่อย ค่ะ ฟองเล็กๆเราก็ไม่เอานะคะ ฟองเล็กๆ เอาละค่ะ เราก็จะใส่ถุงยาจีนเนี่ยลงไปค่ะ แหวกไว้นิดหนึ่งนะคะ ถุงนี้เราต้องซักให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาใส่ค่ะ เพื่อความเป็นอนามัยสักนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ อบเชยค่ะ 3 ท่อน ใส่ลงไปค่ะ นะคะ อบเชยนี่เขาไม่ค่อยแตกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ เพราะมันยาว ไม่อยากหั่น อยากใส่ให้เห็นนะคะ น้ำนี่เดี๋ยวเราชิมทีหลังนะคะ เพราะเราเดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกนะคะ เราก็จะให้เขาเดือดนะคะ คุณผู้ชม เดือดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ เอาสัก 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจาก 30 นาทีแล้วเรามาพบกันนะคะ จะไปกินหมูตุ๋นกันนะคะ คั่วตับหมูนะคะ ตุ๋นกับยาจีนนะคะ ของเราวันนี้นะคะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ รอเวลาให้เขาเปื่อยนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ พบกันนะคะ เดี๋ยว 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวโชว์หมูหน่อยนะคะ โชว์หมูใส่กล้องหน่อยนะคะ กลับนิดนึงนะคะ ไหม เป็นชิ้นใหญ่สวยเชียว500 กรัมก็กินได้เยอะแล้วนะคะ กินได้ 3-4 ท่านนะประมาณ 5 ท่านนะคะ ค่ะ คั่วหมูตับนะ คั่วหมูนะคะ คั่วตับหมูนะคะ สำเร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ อุ้ย สำเร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ และพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันค่ะ โชว์ค่ะ โชว์ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันค่ะ ไลค์แชร์นะคะ